นี่อาชาเองนะทุกคนมามีบอกว่าตอนเด็กๆอาชาเนี่ยกินเก่งและซนมากๆ และชาชาเนี่ยชอบพี่เบิร์ดมากๆ ด้วยความโชคดีของอาชาคุณพ่อเป็นกัปตันชาก็เลยได้ไปเดินทางบ่อยนะคะ ตอนเด็กๆนี่แต่งตัวหลายสไตล์มากทุกคนทั้งหวานทั้งเท่ แล้วก็จำได้เลยว่าไม่ชอบการไปโรงเรียนเลย เดี๋ยวคลิปนี้ชาจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ชีวิตของอาชาวัยเด็กเป็นยังไงบ้างทำอะไรมาบ้าง งานแรกของชาก็จะเป็นพวกถ่ายนิตยสารเด็กนะคะ ก็คือถ่ายชุดเด็กเป็นแฟชั่นเด็กนะคะ และชาก็อยู่เมืองไทยตลอดเลยนะคะ แล้วก็ไปเข้าป หนึ่ง หรือเกรดหนึ่งที่นานาชาติเอกมัย ตอนนั้นชุดนักเรียนยังเป็นกระโปรงเขียวเสื้อเหลืองอยู่เลย แล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมากๆนะคะสองอย่างแรกที่ชาเรียนนะคะ ก็คือบัลเล่และเปียโนนะคะมามีก็ให้เรียนตั้งแต่เด็กๆเลย ประมาณ หกเจ็ด ขวบเห็นรุ่นพี่คนอื่นเขาร้องเพลงได้ก็อยากจะลองร้องบ้างนะคะ ตอนนั้นมามีก็เลยพาไปสมัครร้องเพลงที่มีฟ้านะคะพีคมากก็คือตอนกรอกใบสมัครก็มีฝรั่งคนนึงเดินมาถามว่า you อยากออกเทปไหม ซึ่งร้องเพลงก็ยังไม่เป็นไม่เคยเรียนมาก่อนแต่ก็ตอบตกลง ในคลิปตอนนี้อายุ เจ็ด ขวบนะคะ ก็เริ่มร้องเพลงเริ่มเต้นนะคะและชาชาก็ได้ทำเพลงจริง ๆนะคะทำเพลงกับพี่นิโคก็จะมีเด็ก สี่ คนนะคะ จะร้องเพลง เอ บี ซี อะไรแบบนี้ งานอัลบั้มนี้เป็นงานแรกที่จริงจังที่สุดในชีวิตของอาชานะคะ ก็จะมีการถ่ายปกถ่าย เอ็ม วี ถ่ายคาราโอเกะนะคะจำได้ว่าสนุกมากเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนนะคะ และพี่นิโคก็น่ารักมากๆ แล้วก็อัลบั้มนี้หลักๆเป็นภาษาอังกฤษชาก็เลยได้ร้องเยอะด้วยค่ะจำได้ว่าถ่ายคาราโอเกะเยอะมากเกิน สามสิบ เพลงทุกคน
Listen carefully. I'm gonna sing it once, then you sing it with me.
มามีและพ่อพ่อก็จะสนับสนุนในทุกอย่างที่อาชาทำนะคะ ขับรถไปนั่งรอดึกดึกดื่นดื่นเช้าตรู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะสอนตลอดว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่เหนื่อยนะคะ พี่ๆเบื้องหลังเขาเหนื่อยกว่าเราอีกเยอะมากๆ เพราะงานเขาก็หนักมากๆนะคะ ของเราเนี่ยอยู่เบื้องหน้าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด และโอกาสก็ไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ เมื่อมาเราต้องตั้งใจทำค่ะ ตอน แปด ขวบรู้ตัวอีกทีนะคะ ก็ไปเล่นเกมโชว์เยอะมากๆ อันนี้เกมโชว์ผึ้งน้อยนะคะจำได้ว่าชอบมาก แล้วก็ไปเล่นเกมโชว์ซูเปอร์จิ๋วด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เจอพี่โปรดิวเซอร์คนนึงเขาก็เข้ามาคุยแล้วถามว่าอยากเป็นพิธีกรไหม ซึ่งก็ไม่เคยทำพิธีกรอีก แต่ก็ตอบตกลงอีกนะคะ คือชาเป็นเด็กที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ และเมื่อพี่เขาให้โอกาสก็รับโอกาสนั้นไว้ค่ะ แล้วก็เลยได้เป็นพิธีกรภาคสนามของรายการซูเปอร์จิ๋วนะคะจำได้ว่ายากมากๆ เพราะว่าบทยาวมาก แล้วด้วยความที่เราเป็นเด็ก และชาก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่เบิร์ดด้วยนะคะจำได้ว่าเขินหนักมากลืมทุกอย่างพูดงงไปหมดนะคะ
หัวใจมันบอกอาจไม่ค่อยพอ
ตอน เก้า ขวบ สิบ ขวบนะคะจำได้ว่าร้องเพลงเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ชอบพี่อนันต์อันวามาก ก็เลยไปเต้น B-boy เต้น break dance นะคะ เพราะว่าอยากเป็นพี่อนันต์ค่ะ ก็มีไปร้องโชว์ตามงานบ้างนะคะ แล้วก็มีประกวดงานโรงเรียน แต่ชาเป็นคนที่ทำอะไรเอาพอมีความสุขก็พอนะคะ ไม่จริงจังจนเครียดค่ะ ตอน สิบเอ็ด ขวบมีพี่โปรดิวเซอร์มาดูว่าชาร้องเพลงโอมลึกกึกกึ๋ยนะคะ แล้วก็ชอบมาก ก็เลยได้มีโอกาสทำเพลงต่อนะคะ ตอนนี้ไปอยู่ อาร์ เอส ค่ะ วง Zig Zag นะคะ มี หก คนนะชาเป็นคนที่เด็กที่สุดตอนนั้นอายุแค่ สิบเอ็ด นะคะ พี่ที่โตที่สุดก็แค่ สิบหก เอง และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ชาแต่งตัวเป็นเด็กผู้ชาย เพราะว่าที่ อาร์ เอส เนี่ยพี่ๆผู้ชายเยอะ มากๆจำได้ว่าตอนนั้นทัวร์คอนเสิร์ตเยอะมากๆนะคะ หลายจังหวัดในประเทศไทยเลยมีออกรายการเยอะมากๆจำได้ว่าสนุกมากๆนะคะ และชาชาก็ไปเจอพี่คนหนึ่งที่ชาชาแอบปิ๊งเขาตอนชาชาอายุสิบเอ็ด ทุกคน ถ้าอยากให้ชามารีวิวพี่คนนั้นเม้นบอกนะคะชาจะแอบไปว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิง และนี่ก็เป็นท่าติดชึ่ง original นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นอันที่อยู่ใน เอ็ม วี ค่ะ
พี่พี่อยากรู้สิคะว่าพวกเราชื่นชอบใครในแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ชอบดัมเบิลดอร์ค่ะ เราจะไปผจญภัยที่ ที่ไหนดีอะ
ใครทันวงซิกแซกบ้างเม้นบอกกับชาด้วยนะคะ ก็มีเพลงติดชึ่งนิทานก่อนนอนสอบเสร็จก่อนได้ไหม ถ้าไม่รักไม่บอกคือเพลงเยอะมากทุกคนชาจะบอกว่าผมทรงเนี้ยมันทำแล้วเจ็บมากนะทุกคนห้าเขาบางครั้งชาก็แอบต่อรองขอเหลือสามเขาบ้าง หรือบางครั้งก็ไล่เขาไปเลยนะคะ แต่ส่วนมากเขาก็จะให้ทำห้าแหละจำได้ว่าตอนนั้นบอยแบบชุดไม่อยู่ทุกคนคือไม่แต่งชุดเป็นผู้หญิงอีกเลยนะคะ จนกระทั่งปัจจุบันก็ติดเป็นแบบนั้นมา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชาชาและพี่ๆในรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงวัยทีนอีกแล้วนะคะ
อายุ สิบสาม นะคะ งานต่อไปก็คือพิธีกร มามีกับชาชาเขียนจดหมายเข้าไปสมัครในรายการช่อง สาม นะคะ ตอนที่ไป cast เนี่ยพี่เขาก็ถามอยากทำอะไร ไป cast พิธีกรแต่บอกว่าอยากเล่นละครนะคะ แต่พี่เขาก็ชอบมากก็เลยให้โอกาสอาชานะคะ
อันนี้นะคะก็อยู่ในร้าน Friends to be Made นะคะ อันนี้ก็กำลังเลือกตุ๊กตาเราก็จะทำตุ๊กตากันค่ะ เมื่อกี้นะคะได้วาดรูปด้วยสีเทียนนะคะบนกระดาษแผ่นเล็กๆเขาก็จะสแกนแล้วก็
เวลาไปเที่ยวต่างประเทศก็จะมีถ่ายมาฝากรายการบ้างนะคะ จากที่แต่งบอยนะคะ อันนี้เป็นรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยวัยทีน ก็มีปรับลุคนะคะจำได้ว่าร้องไห้หลายรอบมากเพราะไม่อยากแต่งชุดสาวนะคะ แต่พี่โปรดิวเซอร์เขาก็ boy ๆเขาก็เลยเข้าใจแล้วก็ให้พี่สไตลิสต์ช่วยปรับค่ะ ถ้าใครดูจบและอยากให้มีภาคต่อจากอายุ สิบสี่ ก็เม้นนะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ ไอ จี ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ